นี้เนี่ยเป็นภัยของสาวที่ขับแท็กซี่อยู่เขาพระตำหนักพัทยานะคะ
ครับ
ขับรถมาดีๆคุณผู้ชมปรากฏมีชายชาวต่างชาตินะคะวิ่งมาเคาะกระจก
ฮะ
ขอความช่วยเหลือหน่อยนะคะยังไม่รู้จะทำยังไงเลยตัวชายต่างชาติกระโดดขึ้นหลังคารถนะคะก็เลยเอาอย่างนี้ต้องเรียกตำรวจให้มาช่วยตรวจสอบหน่อยสภาพเป็นยังไงมาดูกันค่ะ
อะไรครับนั่น
เนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมคะบนหลังคารถแท็กซี่ค่ะ
คือยังไงฮะ
ชาวต่างชาติ
ไม่ชอบนั่งเบาะ
อยากขึ้นหลังคาเหรอคะ
หรือยังไง
มันไม่ได้นะคะสภาพจริงๆนะเอาจริงๆเมาค่ะเมา
โอ้ โอ้โอ้ นี่ไง
นี่คือซอย 12 ถนนเลียบชายหาดพัทยาตำบลหนองปรืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะคะนางสาวกัญญาลักษณ์คนขับแท็กซี่บอกว่ากำลังจะไปเขาพระตำหนักมาเจอเหตุการณ์นี้ขึ้นซะก่อนคุณตำรวจช่วยหน่อยนะคะผู้ชายคนนี้เมามาเลยอะแต่ไม่รู้เมาอะไรนะเจ้าหน้าที่ต้องนำตัวลงจากรถมาก่อนแล้วเขาตัวใหญ่เบ้อเร่อเลยนะเนี่ยต้องช่วยกันเจรจาให้ลงจากหลังคารถมาพักข้างทางสุดท้ายพอลงมาแป๊บเดียวเจ้าตัวอาเจียนออกมาเลยนะคะเห็นท่าไม่ดีต้องเอาส่งโรงพยาบาลก่อน
โอ้
ยังไม่รู้เลยนะว่าเป็นคนประเทศอะไรมาจากไหนนะคะ
ครับ โอ้ สภาพ
สภาพเป็นแบบนี้
โอ้โห
ทรงตัวไม่อยู่แต่แกยังสามารถกระโดดปีนขึ้นหลังคารถได้คิดดูแล้วกัน
เอาแรงที่ไหนไปกระโดดตอนนั้น
นั่นล่ะทีนี้ต่อมาทราบภายหลังชายคนนี้สัญชาติอินเดียอายุ 32 ปีนะคะน้องกัญญลักษณ์คนขับแท็กซี่เนี่ยบอกว่าตอนแรกผู้ชายคนนี้วิ่งมาเหมือนจะขอความช่วยเหลือเคาะประตูรถเคาะกระจกแต่น้องเขาก็แบบเอาไงดีอ่ะไม่กล้าเปิดอย่างเงี้ยนะคะระหว่างนั้นเอง
แต่ว่าคือเขามาดึงประกับประตู
ชายชาวต่างชาติปีนขึ้นไปนอนบนหลังคาเลยก็เลยต้องให้คุณตำรวจมาช่วยดีกว่าค่ะ
ใช่ขับมาอยู่ นี่คือขับมาปกติแล้วเขาก็เหมือนเขามีทะเลาะวิวาทกันแล้วก็วิ่งออกมาแล้วก็มาขอความช่วยเหลือแต่ว่าคือเขามาดึงประกับประตูเขาจะปีนขึ้นรถไงรถก็ล็อกอยู่แล้ว
คือพี่ขับมาอยู่ดีเขาปีนขึ้นรถ
ใช่ใช่ใช่ขับมาอยู่ดีแล้วเขาก็คือเขามีเรื่องมาคือเขาต้องการจะเข้าไปในรถไงเราก็แบบตกใจอ่ะมันไม่ได้ไงเขาต้องการจะหนีอ่ะแต่ว่าอันนี้คือเราก็เป็นผู้หญิงแล้วไม่อยากให้เขาขึ้นรถอยู่แล้วแล้วเขามีเหมือน buddy เขาอ่ะอยู่ด้วย
เอาดีแล้วอย่าเปิดกระจกถูกต้องเลยอย่าเปิดรถเลยนะคะเพื่อความปลอดภัยนะทีนี้เจ้าหน้าที่ก็นำตัวชาวต่างชาติส่งโรงพยาบาลเดี๋ยวอาการดีขึ้นจะได้สอบ
ครับ
ว่าอยู่ๆที่เมาแล้วเป็นแบบนี้กระโดดขึ้นรถคนอื่นเนี่ยเอ๊ะมันเมาอะไรเกิดอะไรขึ้นนะคะแล้วรถของทางคนขับแท็กซี่เสียหายหรือเปล่าก็ต้องมารับผิดชอบด้วยนะคะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับและที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ครับ